อะไร
ต้องถ่ายคลิปซะหน่อย วันนี้เรามากินร้านบางรักกิวครับ ชื่อดีมาก
แปลว่าอะไร
แปลว่าบางรักกริว เอากระเป๋าไปด้วยดีกว่า จืบ เซอร์ไพรส์
เย้
เย้
ดอกไฮเดรนเยีย
อะไรนะ
ดอกไฮเดรนเยีย
ใช่ค่ะ
My favorite.
ไม่รู้จะเซอร์ไพรส์ยังไงละ เพราะว่าชาชากันก็ติดรถมาด้วย
อันนี้ไงเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ ดอกไม้เหมือนเดิมทุกปี
ดอกไฮเดรนเยีย
อ๋อ ดอกไม้ว่าสวยแล้วใบชาสวยกว่าค่ะ
แน่นอน
เรามั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ โอเคครับ ไปจ้ะ ไหนก็ถ่ายกับดอกไม้ที่ถ่ายยังไงวะ โอ้โหอุ้มมันเหรออุ้มมันหน่อยก็ได้ค่ะโอ้แต่ละ
เหมือนแบบถ่ายกับอนุสาวรีย์
อ่า โอเค ยังไงดี ยังไงดี